คุณใส่กางเกงในใครใส่เกินตัวเดียวมาหาเดียนเลยค่ะ ใครใส่5ตัวนะ ยังพูดไม่จบนะคะ
ครับผม
ใส่กางเกงในตัวเดียวก็คนธรรมดาก็ใส่ตัวเดียว
เออ
แต่ใส่ผ้าขาวม้าพันอีกรอบนึง
โอ้โห
โอ้ตายดูคลาสสิก
ดูทุกซีซั่น
ดูวินเทจ
ถูกแล้วดูเนี่ยนะคะ นุ่งผ้าขาวม้า
ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับผม นุ่งผ้าขาวม้าด้วยดูCSI ไปด้วยครับ
ปาด เป็นข้างในนุ่งผ้าขาวม้าแล้ว
เอาล่ะดิฉันว่า
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
ก็เวลาร้อนแล้วปุ๊บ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 
อ๋อ
โอ้ตาย
มันลุ้นคดี เวลาลุ้นคดีมันก็ร้อน
เออใช่
นี่ทีหลังดูเรียกฉันด้วยนะฉันไปดูด้วย
ณเดชน์นุ่งเกงในตัวเดียวแต่
จะดูเสียใจหรือดูอะไรครับร้อน
ดูเสียใจสิ
เออ
ไม่แต่คนดูด้วยนี่ต้องใส่กระโจมอกนะ
เออ
เท่ากันณเดชน์ใส่ผ้าขาวม้า
เออแต่ร้อนก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใครไปนั่งดูด้วยต้องใส่ผ้ากระโจมอก
ได้
เออ
โอเคงั้นหมอไป
ได้
เอาล่ะเราได้รู้ความจริงแล้วว่าพระเอกสุดฮอตคนนี้ เวลาที่เขาสบายผ่อนคลายมากที่สุดนุ่งผ้าขาวม้า
ครับ ใช่เลยครับ
แล้วดูCSIอย่างมีความสุข
ถูกต้องเลยครับ
นี่เป็นความจริงนะข่าวที่ลือกันมา ใครต้องการจะแกะรอยอื่นอีกบ้าง
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดมีนักสืบจากสถาบันมาอีก
ครับ
อันนี้ส่งตรงจาก
พี่คิดว่าเขาพูดไม่ได้
เขาพูดได้ค่ะพี่
เขายืนอยู่ตั้งนานแล้ว
ถึงตาผมแล้วใช่ไหมครับ ถึงตาผมแล้วใช่ไหม
เขาโด่งเขาดังนะคะพี่
ใครล่ะฮะ
จากช่อง JKN ค่ะพี่
อ้าวพี่คิดว่าเต๋อมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาถอดแว่นนิดนึงได้ไหมฮะ
สวัสดีครับผม โอ้โห
เอาตาเหล่นี่หว่า แหม
ถึงว่าไงมันใส่แว่นนะ